สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆสมาชิกนะครับสำหรับEP นี้นะครับผมจะพามาชมนะครับเป็น คลิปรถ6ล้อนะครับสำหรับท่านไหนที่ยังมองหารถ6ล้อเอาไว้ใช้งานนะครับไม่ว่าจะเป็นงานเกษตรงาน ขนนะครับสินค้าต่างๆนะครับก็แวะเข้ามาชมได้นะครับตัวนี้เป็นรถ6ล้อ อีซูซุนะครับตัวนี้130แรงม้านะครับพวงมาลัย power นะครับแอร์เย็นฉ่ำนะครับสำหรับท่านไหนที่ยังมองหารถ6ล้อเอาไว้ใช้งานตัวนี้เลยนะครับตอบโจทย์นะครับสำหรับ ตัว130นะครับสำหรับเครื่องยนต์130แรงม้านะครับตัวนี้พวงมาลัย power นะครับแอร์เย็นนะครับสำหรับท่านไหนที่สนใจหรือว่ายังมองหารถ6ล้อนะครับเอาไว้ใช้งานนะครับ130นะครับ พื้นเหล็กนะครับสำหรับตัวนี้นะครับโครงเหล็กพื้นเหล็กนะครับสวยนะครับดูด้านในนะครับ พื้นเหล็กนะครับสวยงามมากนะครับสำหรับท่านไหนที่สนใจนะครับรถปี 47 นะครับรถปี 47 นะครับสำหรับตัวนี้นะครับ ผมจะให้ชมในส่วนของด้านในนะครับ แอร์เย็นฉ่ำนะครับพวงมาลัย power นะครับดูในส่วนของด้านหน้าก่อนนะครับด้านหน้ารถนะครับ สวยงามนะครับสำหรับท่านไหนที่ยังมองหานะครับหรือว่าต้องการเอาไว้ใช้งานนะครับตัวนี้ราคาอยู่ที่ 36,000 บาทนะครับ 36,000 บาทนะครับราคา drop ลงมานะครับสำหรับท่านไหนที่สนใจนะราคาพิเศษนะครับสำหรับตัว รถ Isuzu นะครับตัวนี้พวงมาลัย power นะครับแอร์เย็นนะครับตัวนี้แอร์เย็นฉ่ำเลยทีเดียวนะครับสำหรับท่านไหนที่สนใจนะครับก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ 0952246497 นะครับและก็ 0874217464 นะครับฝากพี่ๆสมาชิกเผื่อท่านไหนที่ยังมองหารถ6ล้อ130แรงม้านะครับ Isuzu นะครับ NPR นะครับ130นะครับหัวบางนะครับเอาไว้ใช้งานนะครับก็สอบถามเข้ามาได้นะครับที่ร้านพิเนตออดิโออำเภอดอนจานจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับคัสซีนะครับคัสซีเดิมนะครับสำหรับตัวนี้นะครับคัสซีเดิมนะครับ ยางเหลือเยอะนะครับสำหรับยางนะครับ 2.8 นะครับสำหรับตัวนี้ขอบ16นะครับฝากพี่ๆสมาชิกไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับท่านไหนที่ยังมองหารถ6ล้อนะครับ Isuzu นะครับ130แรงม้าเอาไว้ใช้งานนะครับแอร์เย็นฉ่ำเลยทีเดียวนะครับฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับ กระบะโครงเหล็กนะครับสำหรับตัวนี้พร้อมยางอะไหล่ครบนะครับ สนใจก็ 0952246497 นะครับและก็ 0874217464 นะครับฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคลิป EP นี้นะครับเป็น EP ของรถ6ล้อนะครับ Isuzu นะครับ130แรงม้าครับ ราคาอยู่ที่ 300,000 นะครับ 360,000 บาทนะครับผม 360,000 บาทนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบการรีวิวนะครับแต่เพียงเท่านี้นะครับเจ้าของขายเองนะครับสำหรับตัวนี้นะครับรถเอาไว้ใช้งานนะครับที่บ้านนะครับปล่อยออกนะครับสำหรับท่านไหนที่ต้องการนะครับก็ โทรได้นะครับร้านพิเนตออดิโอนะครับ 0952246497 นะครับและก็ 095-2217464 นะครับดูสภาพด้านหลังนะครับด้านหลังสวยงามนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ สนใจสอบถามเข้ามาได้นะครับตามเบอร์ที่แจ้งไว้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ